เดี๋ยวโอกาสสวัสดีนะครับนะ เช้า วันที่ 21 เมษายนครับเจอกันที่ ไลฟ์สดนะครับนะช่วงนี้ช่วงเช้านะ ก็ วันนี้ จะมาคุยกันถึงรายละเอียด พระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับนะ เนื้อดินผสม ผง เกสรดอกไม้นะครับนะ แล้วก็ เป็นพระ ที่สร้างยุคต้นๆนะครับนะลงกรุไว้ด้วยนะครับนะ ก็จะไม่ท่านได้ชมแล้วก็มาคุยกันนะครับ ผมได้มาองค์หนึ่ง ครับก็เคยลงไปทีหนึ่งแล้วนะครับนะ ผู้ผมจะเกริ่นๆรอเพื่อนฝูงอ้าวสวัสดีนะครับ ท่านที่เข้ามาใน Facebook นะครับ พอดี ผมไลฟ์สดนะครับพระขุนแผนหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะครับนะ ก็ ท่านที่เข้ามาก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะ บอกว่า คอมเมนต์ได้นะครับนะ ได้ยินไหมครับได้ยินมีเสียงชัดเจนไหม หรือว่าท่านอยู่ที่ไหนก็บอกได้นะครับนะพบกัน ครับ พระขุนแผนหลวงพ่อกวยเนี่ย สร้างไว้เยอะนะครับนะ ท่านสร้างไว้หลายพิมพ์นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อดินพระเนื้อผงอะไรพวกนี้มีเยอะนะครับนะแต่พระเนื้อดินเจ็ดป่าช้าของท่านนี่ จะหาได้ยากนะครับนะ ผงกระดูกผีอะไรพวกนี้พระผงกระดูกผีนะครับนะ ท่านสร้างในยุคต้นๆส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้าผสมผง มวลสารเกสรดอกไม้นะครับนะ มีน้อยนะครับนะ บางชุดเนี่ยจะลง สีบอลทองไว้เลยนะบางลงสีบอลทองไว้สวยงามเนี่ยอย่างขุนแผนองค์นี้ที่ผม จะให้ดูวันนี้นะครับนะ มาชมกันนะครับนะ เนี่ย ขุนแผนองค์นี้ นะครับเนี่ยเป็น พระที่หลวงพ่อ วัดโคสิตารามหลวงพ่อกวยสร้างไว้นะครับนะ พระชุดนี้สันนิษฐานว่าสร้างที่วัดเลยนะครับนะไม่ใช่พระโรงงานนะครับนะ เป็นพระยุคต้นๆนะ แล้วก็ รู้สึกว่า จะลงกุไว้ด้วยนะครับนะ กุ เราเรียกว่ากุพิกุลนะครับนะ สังเกตดูนะครับนะ พระองค์นี้ เป็นพระ ที่นั่งขัดสมาธิล่าง อยู่ในซุ้มประตูนะครับนะ ดูให้ดีนะครับนะเนี่ยดู พระองค์นี้ขัดสมาธิราบเนี่ยนั่งขัดสมาธิราบดูนะครับนะเห็นไหม ดู ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง อันนี้เขาเรียกว่าขัดสมาธิราบนะ เป็นรูปพระพุทธนะ นั่งปางมารวิชัย เนี่ยนั่งปางมารวิชัยก็คือมือเนี่ยดูอธิบายกันเนี่ย มือซ้ายเนี่ยจะวางบนหน้าตักมือขวาเนี่ยจะวางพาดมาแล้วก็วาง ฝ่ามือพาดอยู่บนหัวเข่าขวาเนี่ยเขาเรียกปางมารวิชัยนะครับ ปางมารวิชัย พระขุนแผนส่วนใหญ่บ้านกลางก็เป็นปางมารวิชัยนะน้อยปางสมาธินี่น้อยครับนะ ใบหน้าเนี่ยจะออกเป็นรูปไข่เนี่ยนะครับนะเนี่ยลักษณะของใบหน้าก็จะเป็นรูปไข่ ยาวรีนะครับนะ มีใบหูสองข้าง เห็นไหม มีใบหูสองข้างเลยนะ เนี่ย มีใบหูสองข้างดูให้ดีนะครับนะ แล้วเสร็จแล้ว มีมวยผม คล้ายๆพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงนี้มีมวยผมคล้ายเกศบัวตูม พระเกศไม่ชนซุ้มนะครับเนี่ยฮะ พระเกศไม่ชนซุ้ม ดูดีๆนะครับนะใจเย็นๆ พระผมเองนะครับนะ แล้วก็นั่งอยู่บนซุ้มประตูนี่ครับตัวนี้เนี่ยซุ้มประตูเนี่ยตัวนี้สามเหลี่ยมตัวนี้นะเนี่ย ซุ้มประตูก็จะ ลงมาอย่างเงี้ยนะลงมาใช่ไหม อยู่บน ซุ้มประตูนี่จะอยู่บนฐานพระเนี่ยตรงนี้เป็นฐานพระเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฐานพระเขาเรียกฐานพระ นะ ดูดีๆนะครับนะ แล้วก็จะมีเม็ด เนี่ยมีเม็ดเนี่ย อยู่เหนือซุ้มประตูนี่ข้างละ4 เม็ดนะครับข้างละ4 เม็ด 1 2 3 4ข้างนี้ก็เหมือน1 2 3 4นะครับนะมี4 เม็ดส่วนเม็ดที่5นี่คือเม็ดบนนี่เป็นเม็ดที่5สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามาเฟซบุ๊กนะครับเนี่ยเม็ดที่5เม็ดสุดท้ายนะครับ ทั้งสองข้างจะอ้างอิงเม็ดกลางนี่เป็นเม็ดที่5นะครับนะ ก็ดูให้ดีนะครับนะ แล้วพระองค์นี้ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นพระลงกรุ เมื่อส่องดูจะมีคราบกรุนะครับตามซอกนี้นะครับ เห็นไหม ตรงเนี้ยเห็นทั้งองค์แหละครับคราบกรุถ้าส่องเนี่ยคราบกรุตามซอกตามอะไรเยอะเลยนะครับนะเนี่ยแถวเนี้ยนะ มีทั้งองค์เลยนะครับคราบกรุ ลักษณะของพระนี่ดูให้ดีนะครับดูให้ดีๆลักษณะของพระเนี่ย จะมีคราบ พระที่ฝังเก็บฝังกรุไว้นานๆเนี่ย มัน พวก ผิวพรรณก็จะแตกต่างไปนะครับนะก็จะเปลี่ยนแปลงพองตัวนะครับนะ เนื้อดินผสมผงเกสร แล้วก็ตัวน้ำมันประสานนี่คือน้ำมันตั้งยิ้ว ก็จะเยิ้มออกมานะครับเห็นไหมนี่ครับเนี่ยรอยเยิ้มของน้ำมันตั้งอิ้วแดงๆเห็นไหม เห็นไหม ดูให้ดีนะครับนะเนี่ยสังเกตให้ดีนะครับนะ เนี่ยรอยเยิ้มของ แล้วก็พระนี้ พระขุนแผนเนี่ย การสร้างจะห่มเฉียงนะครับนะห่มเฉียงห่มมาอยู่ในวัดนะครับเนี่ยตัวนี้เห็นไหม ปลายจีวรจะทะลุมาที่ จักรแลนะครับนะจักรแลของวัดเนี่ยอยู่จากด้านซ้ายมาแล้วก็มาดู อยู่ที่จักรแลด้านนี้ด้านนี้เห็นไหม แล้วก็มีเส้นสังกติเนี่ยเส้นสังกติที่ลงมาเนี่ยเห็นไหมเส้นสังกติจากไหลลงมาแยกลงมาจริงๆดูกันชัดๆนะครับนะเนี่ยดูง่ายๆดูพระเนี่ยนี่คือการสร้างพระขุนแผน ปางมารวิชัยนะ หลวงพ่อกวยสร้างไว้นะครับ ความเก่าของพระสังเกตดูผิวนะครับสังเกตดูผิวพระเนี่ย ผิวพระเนี่ยจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็น รอยผุดของมาของพวกน้ำมันตั้งอิ๋วหรือฟองอากาศเกิดขึ้นนะครับจะเกิดขึ้นนะ เพราะว่าการเก็บพระไว้ในพระมาพิมพ์ปุ๊บการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นทันทีนะครับ ถ้าอยู่ไปนานๆจะเห็นได้ชัดนะครับนะพระเก่า จะมีคราบฟองอากาศเห็นได้ชัดเลยนะครับนะดูให้ดีนะ พระกรุ เนื้อดินอะไรต่างๆก็เหมือนกัน จะมีคราบมีอะไรมาให้เห็นนะแล้วก็จะมีฟองอากาศเป็นจำๆเนื้อมวลสารก็จะโผล่มาให้เห็นนะครับนะ สังเกตให้ดีนะ พระแท้เนี่ย ธรรมชาติมันจะบอกนะ ถ้าเรามีประสบการณ์ในการดูเนี่ยพระแท้ อันนี้มาดูด้านหลังอีกทีนะครับนะ ดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังเนี่ย ดูด้านหลังของพระ ด้านหลังของพระนี่ก็จะ เห็นไหมพระนี่จะมีฟองอากาศขึ้นตะปุ่มตะปำนะครับ เห็นไหม เนื่องจากว่าการเก็บไว้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของมันฟองอากาศการเกิดกระบวนการออกซิเดชันผมจะพูด เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยนะกระบวนการออกซิเดชันนะ ก็คือ การระเหยของน้ำ นะ น้ำมันก็มีน้ำเป็นส่วนผสมนะ การระเหยของน้ำเนี่ยเอาง่ายๆ การระเหยหรือการแยกตัวของน้ำจากกระบวนการออกซิเดชันเนี่ย คือออกซิเจนแยกตัวกับไฮโดรเจน เพราะว่า น้ำเนี่ยคือออกซิเจนกับไฮโดรเจนบวกกันนะครับ H2O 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 นะ ก็ พอมันแยกออกไปปุ๊บเนี่ยนะในกระบวนการออกซิเดชันเนี่ยมันจะ ในกระบวนการลิงก์ของมันเนี่ยจะมีอยู่หลาย หลาย Krebs cycle ของมันนะ จะมีอยู่หลายช่วงตอนนะครับนะ ในแต่ละช่วงตอนเนี่ยมันก็จะมีการใช้อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิใน แล้วกระบวนการนี้มันก็เกิดทุกเซลล์ที่อยู่ในนี้นะ มันก็เป็นร้อยๆเป็นพันๆเซลล์อะไรเนี่ยจ้ะ มันเกิดอุณหภูมิ อย่างน้อย 400 องศาเซลเซียสถึง 2,000 องศาเซลเซียสนะการจะแยกไฮโดรเจนออกพอแยกออกไปปั๊บ ไฮโดรเจนก็จะกลายเป็น น้ำก็จะกลายเป็นก๊าซ ไฮโดรเจนกับออกซิเจนออกไปนะ ก็ทำให้ผิวแห้งแล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาเห็นไหมเป็นตะปุ่มตะปำเป็นเนี่ยเห็นไหม เป็นรอยจุดจ้ำๆๆๆเนี่ยนะครับนะสังเกตดูพระเนี่ยนะครับนะ ถ้าคนที่ผมพูดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเคมีนะครับนะ บางท่านอาจจะบอกโอ้ไม่รู้เรื่อง แต่บางท่านที่ศึกษามีการศึกษาหน่อยนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็น วิทยาศาสตร์ม.ต้นม.ปลายม.ปลายนะ เคมีม.ปลาย <laughs> ก็ ถ้าได้ศึกษาก็จะมีนะครับเราจะเข้าใจง่ายๆนะครับนะ เห็นไหม แล้วก็การเคลือบ เขาเรียกว่า เคลือบ สีบอลทองเข้าไว้นะครับนะสีบอลทองว่ามันก็จะใสสวยนะครับนะเห็นไหม ตัวนี้สังเกตดูให้ดีนะครับนะเนี่ยด้านหลังใช่ไหม ผม พยายามอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับนะ แล้วมาดูขอบข้างทีนี้นะครับนะ มาดูขอบข้างของพระ นะนี่มาดูขอบข้างของพระ เราจะพิจารณาได้หลายอย่างนะครับนะขอบข้างของพระเห็นไหม รอยที่เม็ดมวลสารหลุดออกเห็นไหม นี่ก็ดูลักษณะของการเคลือบสีบนทองไว้ เราเห็น พระเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับพระองค์เนี่ย หรือพิมพ์นี้ที่สร้างขึ้นจะมีบล็อกนี้จะมีบล็อกหน้าบล็อกเดียว มีบล็อกหน้าบล็อกเดียวนะครับนะ การมีบล็อกหน้าบล็อกเดียวเนี่ยพระก็จะกดลงไปในพิมพ์ กดเอาด้านหน้าลงไปในพิมพ์เห็นไหม ด้านนี้เป็นด้านหน้านี่ด้านนี้เป็นด้านหลังใช่ไหมครับเนี่ยด้านนี้กดลงไปในพิมพ์นะด้านหน้าเนี่ย พอกดลงไปในพิมพ์ปุ๊บนะครับนะ ส่วนที่ลงไปอยู่ในพิมพ์เนี่ย จะถึงอยู่แค่นี้นะครับผมให้ดูนะครับเนี่ยจะถึงอยู่แค่นี้ เนี่ยจะมาถึงอยู่แค่นี้เนี่ยฮะ แล้วมันจะมีเส้น ตัวหนึ่งเนี่ยที่อยู่ข้างๆเห็นไหมเส้นนี้ เส้นนี้คือเส้นที่ล้นพิมพ์ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสมเด็จพระพิมพ์อะไรก็ตามถ้ามีพิมพ์หน้าเดียวมันจะล้นพิมพ์ออกมา แล้วก็เอาอะไรกดเข้าไปนะกดด้านหลังเข้าไปให้พระมันลงลึกๆมันก็จะล้นพิมพ์ออกมานะ พอล้นพิมพ์ออกมาก็จะเห็นตะเข็บตัวนี้นะ ดูไว้นะครับนะ หัดสังเกตหัดพิจารณาไว้พระเนี่ยถ้าพิมพ์ ที่มี เขาเรียกมามี บล็อกด้านหน้าด้านเดียวไม่มีบล็อกด้านหลังแต่ถ้าพิมพ์ มีบล็อกด้านหลังเนี่ยมันจะขอบนี้มันจะปิ้นกลับขึ้นมานะครับนะ ปิ้นกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นอาจจะก็ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับนะ เห็นไหม นี่อันนี้เป็น ขอบข้างขวานะข้างขวามือ เดี๋ยวมาดูอีกขอบทางด้านซ้ายมือบ้างนี่เห็นไหม เฮ้ยอันนั้นที่แล้วมันเป็นขอบทางด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นขอบทางด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับซ้ายมือองค์พระโทษทีนะครับนะต้องขออภัยนะครับนะ มาดู ขอบด้านนี้เป็นด้านขวามือขององค์พระนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยจะเห็นเส้นขอบนี้นะครับนะเส้นขอบนี้เส้นล้นพิมพ์ออกมานะครับ อันนี้ล้นพิมพ์บางๆนะครับนะเขากดลงไปแน่นมันก็ล้นพิมพ์บางๆนะครับนะ แล้วก็ มันจะมีรอยหลุดรั่วของมวลสารเวลากดลงไปว่าเอาถอดพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมนานหรือว่า มวลสารที่เป็นพวกผงว่านต่างๆมันเหี่ยว มันยุบลงมันก็ ทำให้ มันแห้งตัวยุบลง พื้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นที่ว่างนะครับ แล้วก็ดูคราบต่างๆนะครับนะ ดูมวลสารพวกนี้ ดูง่ายๆนะครับนะ พระฝังกรุหรือว่าพระพวกนี้ เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยต้องมีการวิเคราะห์การสังเกตนะการเข้าใจวิธีการสร้าง ถ้าเราเข้าใจวิธีการสร้างเนี่ยจะง่าย ต่อการศึกษานะเนี่ย <coughs> ก็ สำหรับ คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ เห็นไหม พระหลวงพ่อกวยนี่เยอะนะครับนะ แต่ว่าก็เลือกเล่นกันนะครับนะ พระโดยเฉพาะพระชุดเก่าๆที่ท่านสร้างไว้นะครับนะ แล้วออกหลายวัดแถบจังหวัดชัยนาทนะครับหรือแม้แต่ในจังหวัดปทุมกรุงเทพเนี่ย ท่านก็ทำให้แล้วก็ ทางวัดก็เอาไป เพื่อที่จะต้องบำรุงวัดนั่นก็มีนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณ FC นะครับนะ FC และแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาฟังนะครับนะ ขอให้ทุกคน จงประสบแต่ความโชคดีนะ ปีใหม่ 2567 ปีใหม่ไทยนะครับนะ ก่อนจากกัน ก็อย่าลืมนะครับนะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะ ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับนะสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะถือโอกาสลาท่าน ครับ สวัสดีครับ